หัวข้อ เนื้อหา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มหกรรมคอนเสิร์ตใหญ่ครั้ง คอนเสิร์ต 32 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ นั่นก็คือ 32 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ 1 ทีมแรกนำศิลปินโดย ต่ายอรทัย เต๋าภูศิลป์ เปาเปาวลี ไทธนาวุฒิ กันนภัทร แก้มวิชญาณี โดมจารุวัฒน์ ตั๊กศิริพร ฝนธนสุนทร เล็งศรันยกันย์ และมนแคนแก่นคูน พิธีกร แอร์ภัณฑิลา ลูกเกดเมทินี แนทอนิพรณ์ อ้วนรีเทิร์น เพชรโบราณินทร์ไรท์ อู๋นวพล และก้อยกชกร วันเสาร์ที่วันที่ 8 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา จังหวัดเชียงใหม่ และ 32 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ 2 ต้องมาปะทะกับนำศิลปิน เอิ้นขวัญวรัญญา ข้าวทิพย์ธิดาดิน ตรีชัยณรงค์ มิ้ว ออนพัทยา รัชนกศรีโลพันธ์ เบลนิพาดา ลำเพลินวงศกร ไตเติ้ลทนทัศน์ ไผ่พงศธร แป้งร่ำศิวนารี เอิญสุรติการ และสิริพรอำไพพงศ์ พิธีกร ปายสิตาง เพลงขวัญนิตยา และแอมแปร์สุทธาทิพย์ วันอาทิตย์วันที่ 9 มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดเวลา 18 นาฬิกา จังหวัดกรุงเทพมหานครกระบี่ทางช่องวัน 31